รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดอาคารโรงพยาบาลปากช่องโปรยยาหอมได้ตกเบิกค่าตอบแทนแปดเดือนด้วยกันค่ะ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดอาคารตึกผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลปากช่องนานาอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาโดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ภูวเดชสุรโคตรผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่เก้านายแพทย์สุผลตติยนันทพรสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาแพทย์พยาบาลอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมและองค์กรภาคเอกชนเข้าร่วมงานค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้เข้าพบอสมชุมชนเมืองปากช่องกว่า สามร้อย คน พร้อมพูดคุยเรื่องค่าตอบแทน จากของอสมนะครับจากเดือนละ หนึ่งพัน บาทที่จะเพิ่มเป็น สองพัน บาท แต่ว่าพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะผ่านสภาเดือนเมษายน จะใช้จ่ายได้ก็คือเดือนพฤษภาคม ทำให้มีเงินตกเบิกตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมารวมอีก แปด เดือน แปดพัน บาท จากนั้นนะครับจะเยี่ยมชมการให้บริการจุดต่างๆของอาคารตึกตรวจรับผู้ป่วยนอก โอ พี ดี ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ สอง ปี ขนาดตึก ห้า ชั้นนะครับ ใช้งบประมาณก่อสร้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท เป็นอาคารรับตรวจผู้ป่วยนอกที่มีความพร้อมและก็ทันสมัย ถือเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่เทียบเท่าระดับจังหวัด และใหญ่ที่สุดในระดับอำเภอของภาคอีสานครับ
นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกนะคะว่าโรงพยาบาลปากช่องนานาค่ะเป็นโรงพยาบาลมาตรฐานทั้งโครงสร้างเชิงระบบรองรับการดูแลประชาชนจำนวนมากรวมทั้งประชากรแฝงและนักท่องเที่ยวขณะนี้ได้นำเอาระบบเทคโนโลยีมาใช้และเข้าสู่การประเมินเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะระดับเพชรคือระดับสูงสุดและในเดือนมีนาคมนี้จังหวัดนครราชสีมาจะเป็นจังหวัดเป้าหมายในรอบที่สอง สามสิบ บาทรักษาได้ทุกที่ทุกเครือข่ายโดยโรงพยาบาลปากช่องนานาก็พร้อมที่จะให้บริการ จากนั้นค่ะได้เดินทางไปที่โรงเรียนเบาหวานวิทยาเพื่อไปเปิดโรงเรียนนะคะระดับเขตสุขภาพที่เก้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าช้าง ที่ตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาถือเป็นฐานเรียนรู้ห้าฐานและควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะไปฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
เพิ่มพัฒนาศักยภาพของโรงพยาบาลนะครับเพื่อรองรับการ ให้การดูแล พี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่าปากช่องเองเนี่ยนอกจากจะมีฐานประชากรที่อยู่ในอำเภอที่มีจำนวนมากแล้วเนี่ยมีประชากรแฝงนะครับนักท่องเที่ยวผู้เดินทางสัญจรที่ผ่านตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเลยมีความจำเป็นต้องเติมเต็มในเรื่องนี้และที่สำคัญเนี่ยวันนี้เนี่ยผมต้องขออนุญาตกลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ โรงพยาบาลปากช่องนานาผ่านการพัฒนา ในมิติทั้งตัวโครงสร้างนะครับตัวเชิงระบบนะครับระบบการให้บริการโดยเฉพาะได้นำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้นะครับ เข้าสู่การประเมินเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะหรือ Smart Hospital ระดับเพชรนะครับ